สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FPO KM รอบรู้สู่คนคลัง ดิฉันนางสาวเปรมระพี นิธิลีนันท์ เศรษฐกรชำนาญการ กองนโยบายระบบการเงินและสถาบันการเงิน ขอนำเสนอเรื่อง กฎหมายผังเมืองเรื่องน่ารู้ ประเทศไทยได้มีการใช้บังคับกฎหมายผังเมืองฉบับล่าสุด คือพระราชบัญญัติการผังเมือง พ.ศ. 2562 ซึ่งเป็นกฎหมายการวางผังเมืองที่ถูกปรับปรุงหลักการให้มีกรอบนโยบายการใช้ประโยชน์พื้นที่ ตั้งแต่ระดับประเทศ ระดับภาค ลงมาถึงระดับจังหวัด โดยมุ่งหวังให้กรอบนโยบายดังกล่าวทำให้ผังเมืองสามารถตอบโจทย์ได้ดังนี้ค่ะ 1. สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศในด้านการใช้พื้นที่ 2. บริหารจัดการผังเมืองให้มีรูปแบบการดำเนินการและการบริหารจัดการที่เหมาะสม 3. สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม 4. กระจายอำนาจในการวางและจัดทำผังเมืองให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5. สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน และ 6 เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาพื้นที่และการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศไทยกับนานาประเทศ สำหรับประเภทของผังเมืองจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลัก ได้แก่ ผังนโยบายการใช้ประโยชน์พื้นที่ และผังกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน โดยผังนโยบายการใช้ประโยชน์พื้นที่จะจัดทำโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง และเสนอให้คณะกรรมการตามที่กฎหมายกำหนดพิจารณาให้ความเห็นชอบ ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 ระดับได้แก่ ผังนโยบายระดับประเทศ ผังนโยบายระดับภาค และผังนโยบายระดับจังหวัดค่ะ สำหรับผังนโยบายระดับประเทศ จะมีวัตถุประสงค์ใช้เพื่อเป็นกรอบนโยบายและยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศในด้านการใช้พื้นที่ การพัฒนาเมือง บริเวณที่เกี่ยวข้องและชนบท โดยจะมุ่งเน้นในด้านโครงสร้างพื้นฐานหลัก การพัฒนาพื้นที่พิเศษ การรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการอื่นๆที่จำเป็น แต่สำหรับผังนโยบายระดับภาคและผังนโยบายระดับจังหวัด จะมุ่งเน้นในด้านการคมนาคมและการขนส่ง การสาธารณูปโภค สาธารณูปการ และบริการสาธารณะ รวมทั้งการบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยผังนโยบายระดับภาคจะใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาและการดำรงรักษาพื้นที่ที่มีขอบเขตเกิน 1 จังหวัด ส่วนผังนโยบายระดับจังหวัดจะใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาและการดำรงรักษาพื้นที่ในระดับจังหวัดเท่านั้นค่ะ ถัดมาคือผังกำหนดการใช้ประโยชน์ในที่ดิน แบ่งเป็น2ประเภทย่อยได้แก่ ผังเมืองรวมและผังเมืองเฉพาะ สำหรับผังเมืองรวม จะใช้เป็นแนวทางในการกำหนดการใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินในด้านการคมนาคมขนส่ง การสาธารณูปโภค สาธารณูปการ บริการสาธารณะ และสภาพแวดล้อม ซึ่งผังเมืองรวมจะจัดทำโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง หรือโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยคำแนะนำของกรมโยธาธิการและผังเมือง และสุดท้ายคือผังเมืองเฉพาะ จะใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาและดำรงรักษาบริเวณเฉพาะแห่งหรือกิจการที่เกี่ยวข้อง เพื่อประโยชน์ในการสร้างเมืองใหม่ การพัฒนาเมือง การอนุรักษ์เมือง หรือการฟื้นฟูเมือง โดยผังเมืองเฉพาะจะสามารถจัดทำได้โดยตราเป็นพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาค่ะ การจัดทำผังนโยบายจะถูกจัดทำโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งกฎหมายกำหนดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในขั้นตอนการจัดทำด้วยค่ะ หลังจากนั้นจะถูกเสนอให้คณะกรรมการพิจารณาให้ความเห็นชอบ และภายหลังจากคณะกรรมการพิจารณาให้ความเห็นชอบแล้ว ผังเมืองดังกล่าวจะถูกประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา โดยผังนโยบายระดับประเทศและผังนโยบายระดับภาค จะถูกเสนอให้คณะกรรมการผังเมืองแห่งชาติพิจารณาให้ความเห็นชอบ ส่วนผังนโยบายระดับจังหวัด จะถูกเสนอให้คณะกรรมการผังเมืองพิจารณาให้ความเห็นชอบค่ะ ถัดมาคือการจัดทำผังเมืองรวม จะเริ่มต้นด้วยการสำรวจ กำหนดเขตผัง วิเคราะห์ และจัดทำร่างผังเมืองรวม เพื่อนำร่างผังเมืองรวมดังกล่าวไปประชุมพิจารณา และประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และเสนอต่อให้คณะกรรมการผังเมืองพิจารณาให้ความเห็นชอบ ภายหลังจากคณะกรรมการผังเมืองพิจารณาให้ความเห็นชอบแล้ว จะปิดประกาศพร้อมข้อกำหนดเป็นเวลา 90 วัน เพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบ หรือว่าส่งคำร้องได้ หลังจากรวบรวมตรวจสอบพิจารณาคำร้องและแจ้งผลการพิจารณาคำร้องแล้ว ร่างผังเมืองรวมดังกล่าว จะถูกนำไปจัดทำเอกสารประกอบการยกร่างประกาศกระทรวงมหาดไทย และเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาให้ความเห็นชอบ ก่อนที่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปค่ะ และสุดท้าย การจัดทำผังเมืองเฉพาะ กฎหมายกำหนดให้ตราเป็นพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาเท่านั้น และในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องเวนคืน ให้การเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ดังกล่าว เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ และทั้งหมดนี้คือหลักการเบื้องต้นของพระราชบัญญัติการผังเมือง พ.ศ. 2562 ที่รายการเรานำมาฝากกันในวันนี้ ขอบคุณค่ะ